สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องตอนนี้ฟ้าพารวยอยู่ที่วัดปู่สี่สิบเด้อค่ะ สิมาตามเอาเลขของปู่ปริศนาเด้อค่ะ ปู่ปริศนาในวัดปู่สี่สิบเนาะค่ะ พอดีว่าช่วงหลังๆฟ้าพารวยบ่ได้ลงคลิปก็ขอโทษ แฟนช่องหลายๆเด้อค่ะ เพราะว่าอยากภารกิจดำไร่ดำนาเนาะค่ะ บัดทีนี้ก็มาอยู่ที่วัดของปู่เรียบร้อยเด้อค่ะ จะมาเอาตัวเลขของปู่ปริศนาเด้อค่ะ ว่างวดนี้ปู่ปริศนาเพิ่นจะให้ตัวใด นี่เด้อค่ะก็เป็นบรรยากาศที่วัดปู่สี่สิบเด้อค่ะ ปู่สี่สิบปู่ปริศนาเพิ่นอยู่ที่วัดปู่สี่สิบเด้อค่ะ ทางผอ.เพิ่นกำลังสิสร้างศาลาเด้อค่ะ สร้างกุฏิหรือศาลานี่ค่ะกำลังสร้างอยู่นี่ค่ะ น่าสิสร้างกุฏิเนาะอันนี้ แล้วทีนี้เราก็ได้เลขมาแล้วค่ะ แต่ปู่เพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์เด้อค่ะ เพิ่นสิให้แต่ตัวเลขมาซื่อๆเลขของปู่น่ะ งวดที่แล้วเข้าเด้อค่ะห้าศูนย์กับห้าสามปู่ให้เลข วิ่งมาที่ห้าล่างเด้อค่ะ งวดที่แล้วฟ้าพารวยบ่ได้ตามเด้อค่ะ เลขปู่ปริศนานี่เข้ามาตั้งแต่ต้นปีเด้อค่ะ พี่น้องคะ เข้ามาตั้งแต่ต้นปียังบ่หลุดเด้อค่ะ เลขของปู่ เพื่อเป็นการบ่ให้เสียเวลาก็ฟ้าพารวยสิให้เบิ่งเด้อค่ะเลขของปู่ตัวใด นี่เด้อค่ะ เอฟ ซี แฟนช่อง เลขของปู่ปริศนาเด้อค่ะ เพิ่นให้เลขสองตัวมาก่อนเด้อค่ะ เลขสองตัวของปู่เด้อค่ะกะสิบคู่เนาะค่ะก็มีเน้นให้อยู่สี่คู่กับบ่หลายตัวเด้อค่ะ แต่เลขสามตัวปู่บอกว่า ปู่สิเก็งเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งก่อนคำนวณอีกเทื่อหนึ่งก่อนเด้อค่ะ ว่าปู่สิให้อีกมื้อใด เดี๋ยวรอวันพระก่อนปู่ว่าปู่สิลองพิจารณาเบิ่งเลขสามตัวอีกเทื่อหนึ่งจั่งให้เป็นโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ เราก็เอาเลขสองตัวของปู่ไปลุ้นไปเน้นเบิ่งก่อนเด้อค่ะ ปู่เน้นให้สี่คู่เด้อค่ะ ตัววงกลมไว้นี่ล่ะค่ะ เก้าหก สองเจ็ด สามเจ็ด เก้าเจ็ดเด้อค่ะ พี่น้องคะ เอาแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ เอฟ ซี แฟนช่อง ปู่ปริศนาบอกว่าเก้าหกนี่ปู่มักที่สุดเด้อค่ะ เก้าหก เอาไผมักนำฟ้าพารวยบ่ค่ะ เลขตัวนี้เก้าหกของปู่ ปู่มักที่สุดเด้อค่ะ เลขเก้าหก แต่เลขสามตัวปู่ว่าเดี๋ยววันศีลก่อน วันศีลวันพระก่อนเนาะค่ะ ปู่จั่งสิอั่นคำนวณเลขใหม่ พอคำนวณเลขใหม่แล้วก็จั่งสิให้เลขสามตัวเด้อค่ะ พี่น้องคะ เอาเลขสองตัวไปพิจารณาเบิ่งก่อน แต่ว่าเลขของปู่นี่ เอาปู่ปู่เลขวิ่งปู่ให้ตัวใดงวดนี้
ล่างหกบนสอง
ปู่ว่าเลขล่างวิ่งหกวิ่ง
โอ้ยกันล่างเจ็ด
เอา ปู่ปู่บอกผิด ปู่บอกว่าเลขล่างวิ่งเจ็ดเด้อค่ะ เอฟ ซี
โอ้ยล่างวิ่งหก
บน ล่างวิ่งหก
เออ
<laughs> บอกผิดบอกถูก
บนวิ่งสองกับเจ็ด
ล่างวิ่งหกบนวิ่งสองกับเจ็ดเอาพี่น้องคะหกอยู่หลักใดล่ะปู่
แต่การธรรมดาเป็นหลักสิบพูดหลักหน่วย
หลักหน่วยเนาะปู่
มาหลักหน่วย
สองกับเจ็ดอยู่หลักใด บน
บนมันสุดท้ายมันมาหลักสิบ
หลักสิบเนาะ
เปิดมานำกันพร้อมคนไหนมันมานำกันได้ที่ว่าบ่ได้เงินศูนย์หา
ค่ะ ค่ะปู่
ล่างวิ่งหาล่างตัวเดียว เลขวันมันมีสามเลยตัดทิ้งไว้ซื้อเด้รูดเบิดเลย
รถตันทางเพิ่นบ่
โล
ค่ะ
ตัวเดียวบ่เอาได้หาสาม บ่ซ้ำ
อืมงวดว่าหันติปู่
อ่า แต่ตัวนั้นมันหาสองทำจอมสั่งหาสอง เป็นรุ่นที่มันออก
ตัวหลักมันเป็นห้าสองแต่ว่าตัวรองเป็นห้าสามแต่เลขปู่มักออกตัวรองเนาะปู่เนาะ
อืม อืม
ส่วนมากเลยจากที่อั่นซ่อมเบิ่งมาหลายงวดนี่วะ มันมักจะออกตัวรองแหม
มันบ่ออกตัวมักจักเที่ยออกตัวมักมัน
ค่ะ
ตัวเฮากันตัวเฮาสิบ่อยากได้เงินมันออก
ค่ะ
มันบ่มีเลขว่านำใดสามบ่ได้ตัดถิ่มมันเลยมันเลยบ่ได้เงิน
ค่ะ เอาปู่ว่าหันบนมาบนล่างมาล่างแม่นบ่
เอ้าก็สูตรบนเป็นบนเนาะสูตรล่างเป็นล่างเนาะสูตรไผสูตรมัน
อืม มันบ่ค่อยเคลื่อนเนาะปู่เนาะ
คนไหนมันมาศูนย์กับหามันมานำกันมันเลยบ่ได้
ค่ะ
มันไปเล่นหา หาเก้าคนล่างมันออกหาสาม
ค่ะ
กับศูนย์ศูนย์แปดที่เล่น
ค่ะ
ศูนย์หามันเพราะว่าตามธรรมดาบ่ใครมานำกันนะเลขวิ่งมันมานำกัน
อ๋อ ว่าหันวิ่งศูนย์กับห้า
ศูนย์กับหา
บน
บนนั่นแหละมัน
โอ๊ย
ส่วนมากบ่ใครมานำกันมันเล่นศูนย์แปด
ค่ะปู่
กับศูนย์แปดกับศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
มันบ่ได้
เลขมักก็ออกเนาะ มันบ่ออกเลขมันบ่มักเลขเราบ่เน้น
มันก็มาตามสูตรแหละแต่ว่าลางเที่ยมันเอาเลขวันไปใส่นำน่ะเลขวันบ่มีสามงวดก่อนนั่น
ค่ะ ค่ะ แต่งวดนี้เลขออกวันจันทร์บ่ปู่
กับศูนย์บ่มี
ปู่มักตัวใดแรงที่สุด
วันจันทร์ วันจันทร์มักเจ็ดเจ็ดกับสอง
มัก เจ็ดกับสอง อืม แต่บ่แน่มันอาจสิมานำกันเนาะปู่เนาะ
บ่แน่มันเคยมาเหมือนเด้อันเลข
มันเคยมานำกันเนาะ มันเคยกอดคอกันมา
คืองวดศูนย์เก้าเลขล่างตะกี้วิ่งศูนย์กับเก้ามันมานำกัน
ค่ะ
มันเคยมีอยู่นะ
ค่ะ มันเคยออกเรื่อยเรื่อยอยู่เนาะปู่เนาะ
เพราะเลขมันสิวิ่งตัวเลขติดกัน
ค่ะปู่
ตามธรรมดาเลขล่างมันสิวิ่งหากับหกตัวได้ตัดอันหาออกเพราะมันออกแล้วก็เลยว่าเป็นหก
ค่ะ
มันเป็นหกนะ
เลขปู่นี่มาตั้งแต่ต้นปียังบ่หลุดเดะเนาะ
ตามดาวรู้จักเที่ยแต่ซื้อบ่ถือเพราะเจ้าของไปคัดเอาแต่ตัวนั้นซื่อ
ค่ะ ไปคัดเอาแต่ตัวเจ้าของมัก
อืม
ที่จริงสูตร สูตรมันเข้าทุกงวด
เขา
แต่ว่าเลขปู่ก็บ่หลายตัวเดะเนาะ เต็มสูตรมันก็ได้ เพราะว่ามันเป็นบนเป็นบนล่างเป็นล่างแหม
หลายคือกันเนาะไปกลับก็ยี่สิบแล้วเนาะแต่ว่ามัน คันเราเอาแต่เลขวิ่งมันก็ พอเล่นอยู่
ค่ะ
ได้เฮ็ดสูตรเต็มไว้อยู่นี่อันนี้แค่เอานั่นซื่อๆทันได้เอาเลขมาใส่
ค่ะ เอาปู่นี่เพิ่นสิสร้างกุฏิใหม่บ่
บ่แล้วนี่เฮ็ดแท็งน้ำ
อ๋อเฮ็ดแท็งน้ำ
อืม
อืม พอออกไม่ออกเพิ่นพอออกเพิ่นมาซอยกันดีเนาะอยู่วัดเรา
ตามหลักมันแท้มันมาวิ่งตรงๆสองกับสามแล้วเจ็ดว่าเลขตัวเดียวเลยเอาสองใส่ให้
ค่ะปู่
เพื่อนมานำกัน
อ๋อ
คิดคิดว่าอาจสิเออ
ก็อย่าลืมเนาะหามันมานำกันสองเจ็ดเนาะปู่เนาะบนเนาะ
แต่เก่ามันนี่เลขติดมันสองกับสามบน
อ๋อ ค่ะ
แต่เอาเลขเจ็ดนี่คือเลขอันสูตรอันหน่วยตัวเดียวมันได้เจ็ด เจ็ดสามสูตรก็เลยคิดว่าคันผิดกับสองกับสามเจ็ดมันต้องยัง
ค่ะ
แต่ตองมันยังมีเนาะตองเจ็ดมันยังมีในสูตร
ค่ะปู่
งวดนี้
โอ้ขอ
คันสิเอาแปดใส่มันปานนั้นเลขวันบ่มี
แปดมันอยู่ไกลหมู่โพด
บ่แล้วมันมีอยู่แต่ตัดถิ้มเพราะว่ามันบ่ใครอันนั้นมานำกันแหมเจ็ดกับแปดแหม
อืมโดนๆเนาะปู่
อืมตัวมันสิมาคันเป็นเจ็ดก็เป็นเจ็ดหกสิเจ็ดแปดก็เป็นยากนะแต่ก็เคยเป็นอยู่นั่นนะ
อืมค่ะ ค่ะ อือ
เอาเลขวันใส่นำมันบ่มีคันเลขวันมันตัดน้อยๆลงคันเลขวันแท้บ่มีสามซ้ำตัดสามบ่เหลือแต่สอง
ค่ะปู่
เพื่อที่เป็นเจ็ดสองสองเจ็ด
ค่ะ เอาฟังดีๆเด้อ เอฟซี
ตามตามหลังเป็นห้าเจ็ดที่เล่น
ค่ะ
ตัวหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดห้า
ห้าเจ็ดเจ็ดห้า
อืมพอเล่นใส่เจ็ดเด้เจ็ดกับสอง
ค่ะปู่ บนเนาะ เน้นบนบ่อันนี้
บนอืม
หกเน้นล่าง
ตามตามหลักมันนี่มันน่ะสูตรมันสิสามตัวหนึ่งตัวตัวที่ว่าวิ่งตัวเดียวสามถือกันตัดถิ้มในเลขวันแต่ว่าก็เลยบ่เชื่อเลขวันเลยเอาไว้ซื่อ
ค่ะ ค่ะปู่
ก็ว่าซื้อเจ็ดสามไว้ซื่อสามสามเจ็ดซื่อ
ค่ะปู่
ลองเบิ่ง
สาธุให้โชคให้หมานเด้อปู่งวดนี้เนาะ
บ่วันพระนี่ก็สิได้ไปนั่งเฮ็ดเอา
ค่ะ
แต่ลงขันน้ำมนต์ตัวมันเป็นสิบมันสิบห้าหยอดมัน
ค่ะ
ขีเทียนหยอดลงใส่แก้วให้เพิ่นเบิ่งอยู่เมื่อวานผู้หนึ่งก็เบิ่งเป็นสิบเก้าผู้หนึ่งก็เบิ่งเป็นสิบสี่
ค่ะ ค่ะ
แต่วันพระบ่
ขอบบุญขอบคุณปู่หลายๆเด้อค่ะ ที่เมตตาเนาะค่ะ เลขของปู่ปริศนาเป็นเลขสูตรหวยคำนวณเด้อค่ะ พี่น้องค่ะบ่แม่นเลขความฝันเด้อค่ะ ปู่ก็คำนวณออกมาเด้อค่ะได้ตัวที่ให้เฮาเฮาให้เบิ่งนี่ล่ะค่ะ เลขวิ่งปู่ก็ให้หกวิ่งล่างเด้อค่ะสองกับเจ็ดวิ่งบนเด้อ เน้นบนเด้อแต่เราก็ซื้อบนซื้อล่างเนาะค่ะ เพื่อความบ่ประมาทเด้อพี่น้องค่ะ วันศีลปู่ว่าสิลอง พิจารณาเบิ่งตัวเลขเทื่อหนึ่งก่อนอาจจะให้สามตัวโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ เอาพี่น้องอย่าลืมเลขของปู่ปริศนาเด้อเลขปู่เข้าทุกงวดเด้อเข้าตั้งแต่ต้นปียังบ่หลุดเด้อจ้ะเลขของปู่ปริศนาอย่าลืมเด็ดขาดเด้อซื้อเสี่ยงโชคไว้นิดๆหน่อยๆทางช่องเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะ เพื่อไปหาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อพี่น้องค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เข้ามารับชมรับฟัง